โดนโกงโดนเกรียนแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครกำลังหา ไอ ดี ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อพี่แนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกงผู้ติดตามมากกว่าถึง สองแสน คนมี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้น สามสิบ บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin และเพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขาย ไอ ดี ตัวเองรีบใช้เงินก็สามารถขายกับทางเพจได้เงินเลยทันที สนใจติดต่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับเอ้ยไม่ใช่ beta เวียดนามใน beta จีนนะครับผมนะฮะก็มีการเอ่อเขาเรียกอะไรอัปเดตใหม่นะครับผมนะเกี่ยวกับการ nerf ของตัว main ผมนั่นเองนะครับ <laughs> ไอ้เรียกตัว main เลยกูนั่นคือตัวซานิสนะครับผมนะก็คือเอาจริงมันก็ nerf ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็มีผลไหมมันก็มีนิดนึงกันละกันนะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะว่ามัน nerf เกี่ยวกับอะไรนะครับผมนะซึ่งมัน nerf เกี่ยวกับ ulti ของมันนั่นเองนะครับ ulti ของซานิสปกตินะครับนะมันจะเกือบหนึ่งวิเลยนะเวลา stun นะครับผมนะแต่ว่านี่ก็ปรับเป็น ศูนย์จุดยี่ห้า วิแล้วนะครับโคตรที่จะไวมากนะครับผมนะแต่ว่าก็ยังมี stun อยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยแบบมีปัญหาสักเท่าไหร่เอาจริงป่ะนะครับผมนะ อยู่ไหนวะซานิส เอา อันนี้ มันมีบอกปะ เจียวภาษาจีนมันไม่รู้เรื่องนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปลองในเกมให้ดูเลยดีกว่านะครับผมเนาะ โอเคตอนนี้ก็ไปอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะ ulti นะครับนะคือ ศูนย์จุดยี่ห้า วินะครับผมนะเราไปดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะขนาดไหนกันเชียววะนะครับผมนะอันนี้ซึ่งเอ่อ อันนี้นะครับเป็นพลังแฝงของต้นไม้นะครับนะก็คือถ้ามันยังมี stun นะครับแล้วก็ถือว่ามันยังทำงานอยู่นะครับผมนะอันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือแบบมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับผมนะเออแต่ว่าอาจจะมีปัญหาตอนที่แบบฝั่งตรงข้ามแบบ flick หนีได้ทันอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเห็นปะเนี่ยต้นพลังแฝงต้นไม้ก็ยังทำงานนะครับผมนะเห็นนี่ก็ถือว่าถ้าถ้าพลังแฝงถ้ามันทำงานก็ถือว่าไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นนะครับผมนะอันนี้แต่ก็ ดูดิเวลาเรา stun แบบแทบแบบ <laughs> ไอ้มึง stun บอกว่ายังงงอยู่เลยตอนแรกนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้มันมันแทบแบบมองไม่เห็นจริงนะเว้ยว่ามัน stun อะ ออกมาดิมอน เนี่ยเดี๋ยวดูฮะ เนี่ยดูดิ ยังใครมองทันบ้างว่ามัน stun แล้วทุกคน เอ้ยผมมองไม่ทันจริงนะเว้ย มึง <laughs> stun หรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเนี่ย เนี่ย ไอ้มันแบบเสี้ยววิจัดอะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมจะลองให้มอนเดินดูนะครับผมนะดูว่ามันมันจะชะงักหรือเปล่าวะคือแบบ ดูดิ มึง stun หรือเปล่าเนี่ย <laughs> สังเกตนะตัวบนหัวมันมา stun อยู่นิดนึงนะเว้ยจริงๆ ไอ้แม่งแทบไม่ stun อ่ะเออดูดิคือเอาง่ายๆนะครับนะคือความรู้สึกแม่งเหมือนไม่ stun เลยนะครับนะแต่ว่ามันยัง stun นะครับนะมันสามารถที่จะเอาไว้ใช้กับ combo ต้นไม้ได้อยู่นะครับนะคือเอาง่ายๆคือสายถึกสายเผายังเล่นได้นะครับนะแต่ว่า นั่นแหละมันก็เหมือนไม่มี stun แล้วแค่นั้นเองนะครับผมนะมันไม่ชะงึกแล้วนะครับผมนะฝั่งตรงข้ามอาจจะ flick หนีได้ไวขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมว่านะผมมองว่ามันก็ไม่ได้แบบมีปัญหามากมายสำหรับความคิดผมนะ เออ เดี๋ยวลองดูด้วยว่ามันยังเผาแรงเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะทุกคน ผมจะลองดูนะว่าเผาแรงเหมือนเดิมอยู่ปะ เน้นสายเผาเลยแล้วกัน ดับแดงมา ลมเปิดตา ยัง combo ได้อยู่ปะถ้าปรับมา combo ไม่ได้นี่แย่เลยนะ combo เลย อ่ะยังได้อยู่นะครับนะฮะก็ยังเผาแรงอยู่นะเผาแรงปกติ เออก็ได้อยู่ไม่ได้แย่นะทุกคน ดูดิก็ยังเผาแรงอยู่นะทุกคนดูดิแป๊บเดียวครึ่งหลอดฮะ มันเอาของเต็มป่ะโอเคเรามองของเต็มอะ ดูดิ ยังเผาแรงอยู่ฮะ อ่าผมสรุปเลย มันก็ไม่ได้แบบ ขนาดนั้นอ่ะเออก็ยังพอเล่นได้นะครับผมนะมันก็ไม่ได้แบบว่า nerf จนเล่นไม่ได้นะครับผมนะดูดิมันก็ยังเผาแรงเหมือนเดิมฮะแต่แค่แบบไม่มี stun แค่นั้นเองนะครับคิดว่าไม่มี stun ก็แล้วกันนะแค่ศูนย์จุด ยี่สิบห้าวิคือนับไปเลยว่าไม่มี stun นะครับนะแต่ก็ยังมีเพื่อที่จะให้ passive ต้นไม้ออกก็ยังโอเคนะครับผมนะแต่ถ้ามันแบบ แค่เลย เนี่ยปะต้นไม้ไม่ออก คือถ้าฝั่งตรงข้ามแบบว่ากดล้างหรือว่าอะไรเงี้ยไม่มี stun นะอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ต้องอธิบายก็ได้นะคือถ้าซานิสนะครับโดดไปแล้วฝั่งตรงข้ามแบบมี อ่าต้านซีซีนะครับผมนะต้นไม้เราก็จะไม่ออกนะเว้ยต้นไม้ของพลังแฝงนะครับผมใครที่เล่นซานิสก็ต้องระวังให้ดีนะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนเป็นช้างฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนเป็นช้างให้ดู เปลี่ยนฮีโร่ไงวะเออนี่ ช้างอยู่ไหน โอเค อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ป่ะอันนี้เดี๋ยวลองดูฮะ ว่ารู้จริงเปล่า เป็นทริคเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันเอาล้างกันหมดเออนี่ไง ช้างเดินหน่อยเพื่อนโอเค เดี๋ยวผมจะรอช้าง ulti เนี่ยพอช้าง ulti นะครับนะคือพลังแฝงต้นไม้เราจะไม่ขึ้นนะครับผมนะอย่างที่เห็นก็คือถ้ามันทำซีซีใส่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ก็ต้นไม้พลังต้นไม้ก็จะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับผมนะเห็นปะก็ ก็เวลาใครจะเล่นซานิสนะก็ต้องระวังหน่อยก็แล้วกันสายเผาเนาะ ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบมีซีซีก็อย่าเพิ่ง ulti ใส่แล้วกัน เป็นที่เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าถ้าถ้ามันจะ nerf แบบซานิสแบบเอาแบบให้ซานิสเล่นไม่ได้จริงๆนะคือแบบปรับให้ ulti ไม่มี stun อะผมบอกเลยว่าเล่นยากมากนะครับผมเพราะว่าพลังแฝงต้นไม้จะทำงานไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็เผามันจะเบาลงมากนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวลองดูอีกรอบ นี่เห็นปะพลังแฝงต้นไม้ไม่ทำงานนะ เห็นปะพลังแฝงต้นไม้ไม่ทำงานโอเคแล้วผมจะลอง ulti อีกรอบนี่เอ้ยไม่ไม่ทำงาน เอ้ยไม่ทำงานเฮียช้างมันกันซีซีตลอดตลอดเลยเหรอวะยังไง เฮ้ยไม่ทำงาน เฮ้ยช้าง โดนซีซีกูหน่อย เฮ้ย เฮียไม่โดนซีซีเลยเหรอเวอร์ เฮียเวอร์จัด เอ้า เฮ้ยช้างไม่โดนซีซีเลยเฮีย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันออก อ๋อตกใจก็นึกว่ามันออกต้านสถานะแล้วแบบว่ามันไม่นับซีซีเลยเฮ้ยนี่โคตรเฮี้ยเลยนะซานิสเล่นยากนะถ้ามันออกรองเท้าต้านสถานะแล้วแบบ ไม่โดนซีซีของซานิสเลยอะต้นไม้เล่นยากนะเว้ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวช้างว่าทำไมช้างผม ulti แล้วพลังรากต้นไม้มันไม่ขึ้นวะ เฮ้ยทำไมอยู่ผมวิ่งเร็ววะ อ๋อหายแล้ว เฮ้ยอันนี้งงจริงทุกคน เอาอะไรเดีย อะไรก็ได้มาโมเลนมา ลองดูนะ เฮ้ย
Lose your grip and lose a gift.
มันบั๊กเหรอผมว่าน่าจะบั๊กนะกับการเปลี่ยนฮีโร่ มันไม่โดนซีซีอ่ะ พลังพลังแฝงต้นไม้ไม่ทำงานผมว่าน่าจะบั๊กว่ะเดี๋ยวผมรีแบบ โอเคเรามากลับมาอีกรอบไอ้เหี้ยแม่งถ้ามันแบบ พลังแฝงต้นไม้ไม่ทำงานนี่เหี้ยจริงนะผมบอกไว้เลย เอ่อเผามา เอาแค่เผาก่อนก็ได้มาอันนี้คือผมเอาทาร่ามานะครับผมทุกคนแล้วก็ ให้ทาร่าออกรองเท้าต้านฐานะนะครับผมนะ คือผมอยากจะรู้ว่าไอ้รองเท้าต้านฐานะเนี่ยมันกันได้ป่ะ ศูนย์จุดยี่สิบห้า วิเนี่ยเพราะว่า ศูนย์จุดยี่สิบห้า วิมันน้อยมากๆเลยนะเว้ยเผลอๆแบบมันไม่มี stun เลยอะ เฮียโคตรเฮียเลยนะ
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit.
โอเคมาทาร่า
Give, don't ask questions, shut your
อ่านี่ทำงานนะครับผมนะเฮียตกใจเมื่อกี้น่าจะบั๊กนะครับผมนะแบบว่าที่แบบผมกดแล้วแบบพลังแฝงต้นไม้แม่งไม่ทำงานนะเฮ้ย นี่ดิเนี่ยป่ะมีรองเท้าต้านฐานะ เมื่อกี้น่าจะบั๊กอะ เอาดิ อ่าทำงานนะครับผมนะเมื่อกี้น่าจะบั๊กนะครับบั๊กการเปลี่ยนฮีโร่ป่ะเดี๋ยวลองดูดิ ลองเปลี่ยนฮีโร่ดู แล้วรอพลังแฝงอะ โอเค เออบั๊กบั๊กบั๊กเห็นปะ พลังแฝงต้นไม้ไม่ทำงานนะเพราะว่าผมเปลี่ยนฮีโร่นั่นเองโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะอย่างที่เห็นนะซานิสก็แบบโดน nerf นะครับผมนะก็อย่างที่เห็น คือซานิสนะครับผมนะนี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอะไร นี่นะครับผมนะนี่ก็ยังเพจเอออยู่ในเพจเอ่อ Garena ROV Tournament เลยนะครับผมนะอัตราชนะของซานิสนะขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะใน rank Supreme นะครับผมนะ rank Con นะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็คือจะมีการเล่นอยู่สอง rank นะ Con กับ Supreme นะครับนะ rank Commander rank Diamond rank Platinum ไม่มีการเล่นซานิสเลยนะอาจจะมีแหละนะครับแต่ว่าอัตราชนะการเล่นมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ติด top นั่นเองนะครับผมนะก็เอ่อตารางจากตารางนี้ดูก็รู้แล้วนะครับผมนะถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยแม่งโหดนะครับผมนะฮะเออผมบอกเลยมันก็เลยโดน nerf นะครับผมนะแต่ว่าโดน nerf แค่ ulti นะครับผมนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะสำหรับความคิดของผมนะนี้โอเคเดี๋ยวก็ต้องรอดูอ่ากันต่อไปนะว่ามันจะมีปัญหาเลยหรือเปล่าอาจจะมีแบบปัญหาทางด้านแบบแม่งมัน flick หนีได้อะไรอย่างงี้นะครับผมนะเออก็รอดูนะครับว่า patch หน้าจะเป็นยังไงนะสำหรับซานิสนะครับผมเนาะแต่ก็ใครที่เป็น main ซานิสนะไม่ต้องห่วงนะครับผมนะผมว่ามันก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะแค่แบบ ulti ไม่มี stun มากมายนะครับผมนะเออก็ไปครับผม